พระสันตะปาปาเออร์บานที่สองผู้จุด สงครามครูเสด ทวงคืน เยรูซาเล็ม ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ สงครามครูเสด Crusade War สงครามศาสนาหรือสงครามศักดิ์สิทธิ์เพื่อชิงนคร เยรูซาเล็ม ระหว่างชาวคริสต์จากยุโรปกับชาวมุสลิม เริ่มขึ้นเมื่อพระสันตะปาปาเออร์บานที่สอง เออร์บันไอไอ ประกาศระดมพลในการประชุมที่เมืองเคลมอง เคลมอน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศส เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าสิบห้า งานประชุมนี้เต็มไปด้วยเหล่าพระคาร์ดินัล อาร์ชบิชอป บิชอป นักบวชคาทอลิกอัศวินจากทั่วฝรั่งเศส อิตาลี เยอรมัน และชาวบ้านที่มารวมตัวกันเป็นมวลชนจำนวนมหาศาล พระสันตะปาปาเออร์บานที่สองกับที่มา สงครามครูเสด ที่เคลมองค์ พระสันตะปาปาเออร์บานที่สองมีรับสั่งถึงการคุกคามดินแดนของชาวคริสต์ทางตะวันออกจากพวกมุสลิม กล่าวถึงความประสงค์ของจักรพรรดิอเล็กซิอุส อเล็กซิอุส แห่งจักรวรรดิไบเซนไทน์ที่ต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์ ให้รวบรวมกองทัพชาติคาทอลิกทั้งปวงมาช่วยกอบกู้ดินแดนที่สูญเสียให้แอก่อนารอยอชนนอกศาสนาหรือพวกมุสลิม พระสันตะปาปาเองทรงมองเห็นประโยชน์ที่พระองค์และคริสตจักรคาทอลิกแห่งกรุงโรมจะได้จากการประกาศสงครามศักดิ์สิทธิ์นี้ ประการแรก ศาสนจักรคาทอลิก กับศาสนจักรออร์โธดอกซ์แห่งกรุงคอนสแตนติโนเปิลเมืองหลวงของจักรวรรดิไบเซนไทน์ไม่ได้ขึ้นตรงต่อกันเป็นคริสต์ต่างนิกายที่ต่างมีอำนาจเหนือดินแดนและผู้คนแยกส่วนกันชัดเจน ศาสนจักรคาทอลิกแห่งกรุงโรมมีอิทธิพลต่อดินแดนยุโรปตะวันตก ส่วนศาสนจักรออร์โธดอกซ์แห่งกรุงคอนสแตนติโนเปิลมีอิทธิพลต่อดินแดนของจักรวรรดิไบเซนไทน์และพื้นที่ยุโรปตะวันออกดังนั้นการให้ความช่วยเหลือจักรวรรดิไบเซนไทน์จะถือเป็นการแผ่ขยายอำนาจของพระสันตะปาปาไปยังนิกายตะวันออกไปในตัวด้วย ประการที่สอง ณ ห้วงเวลานั้นพระราชอำนาจของพระสันตะปาปากำลังถูกท้าทายจากจักรพรรดิของจักรวรรดิโรมันแห่งเยอรมัน จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ จากกรณีที่จักรพรรดิไฮริชที่สี่ได้เข้ามาควบคุมกรุงโรมและตั้งพระสันตะปาปาหุ่นเชิดคือพระสันตะปาปาคลีเมนที่สามตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดสิบ เพื่อประโยชน์ในการควบคุมคริสตจักรแห่งกรุงโรม เป็นเหตุให้พระสันตะปาปาเออร์บานที่สองต้องเสด็จลี้ภัยจากอิตาลีไปยังฝรั่งเศส ก่อนการมาเยือนของทูตจากจักรวรรดิไบเซนไทน์ที่จะมาขอความช่วยเหลือ คณะทูตแห่งจักรวรรดิไบเซนไทน์ตั้งหมุดหมายการขอความช่วยเหลือมายังพระสันตะปาปาเออร์บานที่สองซึ่งขณะนั้นไม่ได้ประทับอยู่ที่กรุงโรม แต่แปรพระราชฐานอยู่ในดินแดนฝรั่งเศส การตัดสินใจของจักรพรรดิอเล็กซิอุส ซึ่งเลือกที่จะเมินจักรพรรดิเยอรมัน และพระสันตะปาปาคลีเมนที่สามที่กรุงโรมจึงเป็นการยืนยันสถานะว่าพระสันตะปาปาเออร์บานที่สองคือ ของจริง ซึ่งสร้างความพอพระทัยแก่พระองค์อยู่ไม่น้อย ระดมพลกอบกู้ เยรูซาเล็ม ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ด้วยเหตุนี้การประชุมที่เคลมองจึงถูกจัดขึ้นอย่างเปิดเผยให้เป็นที่รับรู้อย่างกว้างขวางที่สุด แม้การประชุมนี้จะไม่มีกษัตริย์หรือจักรพรรดิคาทอลิกมาร่วมก็ตาม พระสันตะปาปาทรงเน้นย้ำเรื่องการช่วยเหลือจักรพรรดิอเล็กซิอุสแห่งจักรวรรดิไบเซนไทน์กอบกู้ดินแดน และยังเผยพระประสงค์ที่จะกอบกู้นคร เยรูซาเล็ม จากการปกครองของพวกมุสลิมด้วย อนึ่งดินแดนที่จักรวรรดิไบเซนไทน์ต้องการทวงคืนนั้น อยู่บริเวณคาบสมุทรอนาโตเลียหรือเอเชียไมเนอร์ ไม่ใช่ภูมิภาคเลอวองอันเป็นที่ตั้งของนครเยรูซาเล็มแต่อย่างใด การประชุมที่เคลมองจึงเผยเจตนารมณ์สองประการที่ควบคู่กันอยู่ พระสันตะปาปายังอ้างถึงปัญหาการปิดกั้นเส้นทางแสวงบุญ การเอารัดเอาเปรียบข่มเหงและสังหารชาวคริสต์ของพวกมุสลิม จนทำให้ผู้ชุมนุมแห่งเคลมองสะเทือนใจอย่างยิ่ง ทั้งนี้คำกล่าวอ้างนี้ยังเป็นที่ถกเถียงว่าค่อนข้างเกินจริง เพราะการปกครองดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมอาหรับนั้น เป็นที่ทราบกันว่าค่อนข้างเปิดกว้างและให้เสรีภาพแก่ชนต่างศาสนามากพอสมควร กระทั่งกลางคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด การเข้ามาของพวกมุสลิมเผ่า เซลจุก ซึ่งเป็นพวกเติร์กกลุ่มหนึ่งจากเอเชียกลาง เซลจุกเติร์กที่มีอำนาจเหนือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ มีนโยบายปิดกั้นการแสวงบุญและคุกคามชนต่างศาสนา ชื่อเสียงด้านความโหดเหี้ยมของชาวมุสลิมจึงค่อยๆถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางตั้งแต่นั้นทันทีที่เรื่องราวความป่าเถื่อนที่อนารยชนต่างศาสนากระทำต่อชาวคริสต์ถูกป่าวประกาศโดยพระสันตะปาปา เสียงร่ำไห้และการก่นด่าสาปแช่งดังระงมทั่วลานชุมนุมนั้น พระองค์ถือโอกาสสร้างความฮึกเหิมโดยประกาศว่า ผู้ใดก็ตามที่เข้าร่วมสงครามกอบกู้จักรวรรดิไบเซนไทน์และทวงคืนดินแดนศักดิ์สิทธิ์นับเป็นผู้ฟื้นฟูพระสันติสุขแห่งพระเจ้า และจะได้รับการละเว้นความผิดทั้งปวงจากโลกและสวงสวรรค์ หรือแปลว่าการอภัยโทษจากบาปทั้งปวง หรือแปลให้ชัดว่าพ้นจากความผิดบาปทางศาสนาและความผิดทางกฎหมาย ระหว่างนั้นเองมีเสียงปริศนาท่ามกลางกลุ่มผู้ชุมนุมตะโกนเป็นภาษาละตินว่า Deus Vult หรือ God Will It ที่แปลว่า พระเจ้าปรารถนา จากนั้นผู้ชุมนุมทั้งหมดต่างพร้อมใจกันตะโกนคำนี้ซ้ำๆจนดังกึกก้องไปทั่วเจตนารมณ์ขององค์พระสันตะปาปาในการทำสงครามศาสนาเพื่อขับไล่พวกมุสลิมไปจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์จึง จุดติด ทันที พระสันตะปาปาทรงมีบัญชาไปยังเหล่าขุนนางและนักบวชที่อยู่ในงานประชุม ให้กลับไปแจ้งผู้คนในดินแดนของตนถึงการอภัยโทษจากบาปทั้งปวงในการร่วม สงครามศักดิ์สิทธิ์ คำกล่าวนี้เป็นดังประกาศสิทธิ์ที่กระจายไปทั่วยุโรป ชักนำประชาชนทุกชนชั้นตั้งแต่ขอทานผู้ยากไร้ชาวนาพ่อค้าขุนนางอัศวินและหลอดทั้งหลายให้พร้อมใจกันติดสัญลักษณ์ไม้กางเขนแห่งพระคริสต์เพื่อไปทำสงครามศักดิ์สิทธิ์กับพวกนอกศาสนา ทั้งยังมีเหล่าโจรหรืออาชญากรหลบหนีคดีที่ตอบรับคำเชื้อเชิญของพระสันตะปาปา เพื่อปลดปล่อยตัวเองให้เป็นไทยจากความผิดเก่าของตน สงครามครูเสดครั้งที่หนึ่งจึงมีทั้งกองทัพอัศวินขุนนางและเจ้าผู้ครองดินแดนกับกองทัพประชาชน และอดีตโจร โดยแบ่งเป็นสองกลุ่มเคลื่อนทัพจากยุโรปตะวันตกไปยังจักรวรรดิไบเซนไทน์ มีบันทึกว่ากองกำลังทั้งสองกลุ่มนี้มีจำนวนผู้เข้าร่วมเป็นประชาชนและนักรบมากกว่าแสนคนเลยทีเดียว สงครามครูเสดครั้งที่หนึ่งจึงเป็นทั้งข้อพิสูจน์อำนาจของศาสนจักรคาทอลิกแห่งกรุงโรมว่ามีอิทธิพลต่อผู้คนในยุโรปอย่างมากมายเพียงใด และการประกาศระดมพลของพระสันตะปาปาเออร์บานที่สองได้เป็นการจุดประกายสงครามศาสนาที่นำความสูญเสีย การทำลายล้างและความขัดแย้งที่จะดำเนินต่อไปอีกกว่า สองร้อย ปี